คนที่หนึ่งที่ผ่านเข้ารอบในรอบปฐมปลายทำเวลาได้1 นาที 56 วินาทีได้แก่ หมายเลข2ครับน้องบีมนะครับ และอีกหนึ่งคน นะครับทำเวลาได้1 นาที 49 วินาที น้องที่ผ่านเข้ารอบในรอบนี้ได้แก่หมายเลข11ครับน้อง Art นะครับ ยังไงนะครับน้องๆที่มาแข่งในรอบนี้นะเรียกว่าเก่งกันทุกคนเลยปรบมือให้ตัวเองดังๆหน่อยครับ ซึ่งนะครับน้องๆก็จะได้เข้าไปตัดเชือกกันในวันที่ 16 นี้นะครับคือวันพรุ่งนี้นั่นเอง หัวข้อนะครับก็คือการต่อตามแบบชุดเลโก้ก็คือ Dune Hopper 5763